พี่เมย์
จ้ะ
ครับสวัสดีครับพี่ แปลงนี้เป็นแปลงกี่ไร่นะพี่เมย์ที่เคยบอกผม
ตรงเนี้ยน่าจะ
ทั้งแปลงทั้งแปลง
ทั้งแปลงเลยเหรอไปยันนู่นเนาะ
ทั้งแปลงทั้งแปลงครับ
มัน21 ไร่
21 ไร่เนาะ
อ่า
เดี๋ยวหน้าที่แล้วเนี่ยปัญหาหลักๆของพี่เมย์คืออะไรครับ
ข้าวดีดค่ะ
ข้าวดีดเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวหลังจากพี่เมย์ใช้เทนเดอร์ในการหมักเนี่ย มันลดลงไหม
ลดลงน่าจะ90%เลยนะเพราะว่าหน้าที่แล้วคือมันทั้งผืนทั้งสองกระทงเลย
อยู่ประมาณ ใช่ผมผ่านมาเนี่ยผมเห็นแล้วมีแต่ข้าวดีดทั้งนั้นเลย
หน้าที่แล้วนะ ใช่ ไม่มีข้าวเลย
ไม่มีข้าวจริงเลย
อ่า
เดี๋ยวหน้าที่แล้วพี่เมย์21 ไร่เนี่ยพี่เมย์ได้ไปกี่ตันครับกี่เกวียน
ไม่ถึง9 เกวียน มันเป็นข้าวดีด
ไม่ถึง9 เกวียน
8 เกวียนกว่า
ครับเดี๋ยว หลังจากนั้นเดี๋ยวพอมาหน้าเนี้ยพี่เมย์ดูจาก นาของพี่เมย์เนี่ยพี่เมย์คาดว่าน่าจะได้ประมาณสักกี่ถังต่อไร่
น่าจะ80ขึ้นเนาะ
80ขึ้นเนาะ
ดูด้วยสายตา มันก็ น่าจะได้อยู่
มันลดลงไปเยอะเลยนะ
ใช่มันลดลงไป 90%จากสายตาเราเนาะ
ครับ ที่เราใช้
เราก็ดู ปกติอ่ะมันก็จะทั้งผืนเลยที่เธอเห็นอ่ะที่เธอวิ่งมาน่ะ ทั้งผืนมันเยอะมากไง พอใช้เทนเดอร์ผสมไปแล้ว บวกกับเธอมาบอกให้เราอะไรอ่ะคุมน้ำคุมสภาพน้ำมันก็ได้อยู่
ใช้ คุมน้ำ การใช้เทนเดอร์พี่เมย์มันต้องกักน้ำให้ได้ด้วยมันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เห็นนี่คือใช้กิ่งทองในการรับท้องเนาะ
ก็ ใช่ใช้กิ่งทองแล้วก็รับท้องแล้วก็ รับไอ้ตัวรวงเนี่ยน้ำนมไหมใช่ไหม
เร่งแป้งน้ำหนัก
นั่นแหละ
ครับใช้กิ่งทองเนาะ
รับ
ดูรวงเนี่ยพี่เมย์ใสป่ะ
ใช่ใสเลย
รวงมันใสนะ
ใสหมดเลยเนี่ยแบบนี้ใสหมด
เนี่ยดูน้ำหนักดีเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูรวงมันโค้งดีน้ำหนักดี
เพราะว่าตอนนี้มันใช้ตอนรับท้องกับ ตอนที่ว่าเขากำลังเข้าเยื่อนมอ่ะ
ข้าวน้ำนม
มันก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้เลย
ดูดีดูดีครับเนี่ย
อ่า อ่า
80 ถัง 90 ถังเนี่ยมีโอกาสครับพี่เมย์
มีโอกาส น่าจะได้
ผมว่ามันน่าจะเป็นตันนะ <laughs> โอเคพี่เมย์ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยววันเกี่ยวเดี๋ยวผมเข้ามาครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอเค